สวัสดีครับ ผมนาย Wachirawit Wandee หรือจะเรียกสั้นๆว่าโน้ตนะครับ นี่ก็เป็นสถานที่ที่หนึ่งที่มีวิวสวย รอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ พร้อมกับสายลมที่พัดผ่านอย่างเย็นสบาย บนสะพานบ้านหาดกวนที่ข้ามแม่น้ำสงครามอันชุ่มฉ่ำแห่งนี้ เคยได้ยินมาว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง คือศาลปู่ตา ที่ทุกคนในหมู่บ้านเรียกกัน จะเป็นยังไงนั้นไปตามหากับผมในสิ่งที่ผมอยากรู้ผมต้องสืบกับรายการสงสัยสืบกันเลยครับ ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าศาลปู่ดอนหอแล้วนะครับ อยู่กับคุณตา คุณตาชื่ออะไรครับ
พ่อไกลวันดี
พ่อไกลวันดีนะครับ คุณตาเป็นผู้รู้เรื่องนี้นะครับ ตั้งเพื่ออะไรครับ ที่ตั้งศาลปู่ตาเนี่ย
รักษาบ้านรักษาเมืองอยู่ตัว
ให้รักษาบ้านรักษาเมืองเลยนะครับ
จะเสียกับมาเบิด เจ้าหน้ามามากราบมาไหว้
คนใหญ่คนโตมากราบมาไหว้อยู่นี่
ฝรั่งก็มา
อ๋อ ฝรั่งคนต่างประเทศนะครับ อ๋อ มาหมด สงสัยอยู่นี่น่าจะมีคนนับถืออย่างมากเลย มาเพื่อขอให้ท่านช่วยใช่ไหมครับ แล้วคุณลุงช่วยพาเราเดินเข้าไปดูได้ไหมครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าศาลปู่ตาแล้วนะครับ มีผึ้งมา
เข้าคู่ปีเลย
มาทำรังอยู่นี่ทุกปี ปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 10 รังใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆดูไปตรงนี้ก็น่าจะมากกว่า 10 เลยนะครับ ครับ นี่ก็คือข้างในของศาลปู่ตานะครับ นี่ก็คือเป็นเครื่องสักการะที่พวกเราว่ากันอยู่ข้างนอก โอ้โห เยอะมากเลยครับ นี่มีความเชื่อถือกันใช่ไหมครับ มีการจัดงานจะมีการจัดตกแต่งสถานที่แห่งนี้ใช่ไหมครับ
ตกแต่งตัว
อ๋อ เราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ ก็คือเรามาผิดฤดู
ตกแต่งแล้ว
เรามาผิดช่วง
การเป็นงาน
เรามาผิดช่วง หากจะมานี่ก็น่าจะเป็นตอนเดือน 6 ใช่ไหมครับ จะมีการจัดงานอยู่นี่ เราก็มาผิดฤดูแล้ว คนที่ไปนอกหากกลับมาแล้วต้องมา
มาเอาดินนำพ่อนี่เนี่ยไป พอได้ไปบูชาพอได้
อ๋อ ต้อง แสดงว่าหากคนที่มาแต่เมืองนอกก็ต้องมา
มาแต่นอกมาเลี้ยงเพิ่นเลย
ต้องมาบอกท่านปู่ตาก่อน เพื่อให้ท่านปกป้องรักษา วันนี้จะให้คุณลุงพาขอเขามา
มาไหว้ก็พ่อแม่ก็ได้ ลูกหลานเฮาละมา สายลูกสายร้อยอยากรู้จักประวัติแต่กี้แต่ก่อนมา มาแต่งผ้าเป็นก๋วยจั๊บ <coughs> แต่งพ่อให้เป็นก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บนี่คืออะไรครับ ทำหน้าที่ยังไง
ก๋วยจั๊บนะ
ครับ
อยู่วันพุธก็จะว่าฟัง
ทุกวันพุธนะครับ
วันพุธก็ต้องมาเลี้ยง พวกมาแต่นอกแต่นา เอาลูกเอาเมีย อ๋อ มาเลี้ยงอยู่นี่
ก็ต้องไปหาคุณลุงใช่ไหมครับ
มาหาพ่อนี่แหละ เป็นหลักบ้านกวนจ้ำ
อ๋อ กวนจ้ำนี่เหมือนเป็นหลักบ้าน เหมือนเป็นตัวแทนของท่านเจ้าปู่ตาหรือเปล่า
ปู่ตา
อ๋อ
เป็นตัวแทนเพิ่น เป็นนอกก็เอาดินไปเลย เป็นเฮียบ่ได้ เอาขึ้นไม้เพิ่นเลย เป็นบ้าเลย อ๋อ ศักดิ์สิทธิ์นะ
ไม่ใช่ว่าแต่มาแต่นอกนะครับ แบบว่ามาแต่ทำงานจากสถานที่อื่น จากจังหวัดอื่นๆ ก็มา ต้องมาบอกท่านก่อนใช่ไหมครับ อ๋อ ต้องมาบอกให้ท่านรู้ก่อน เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ใต้ต้นยางแล้วครับ อยู่แบบใกล้ๆ เลยครับ อยู่แบบ โอ้โห เปรียบเทียบกันไม่ได้เลยครับ ระหว่างผมกับต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้ก็ประมาณ 200 ปีใช่ไหมครับคุณลุง 200 ปีขึ้น โอ้โห เกิน 200 ปี
กว่าจะบอก 200 ปี
ก็เป็นความเชื่อว่า
เชื่อ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสิงสถิตอยู่ในที่นี้ ใช่ไหมครับ โอ้ แสดงว่าในที่นี้เป็นสิ่งสักการะอีกที่หนึ่ง
ศักดิ์สิทธิ์เลย เจ้าเลย
เพราะตรงนี้เป็นต้นยางที่อยู่ข้างศาลเจ้าปู่ตาที่ใกล้ที่สุด เป็นที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาภูตผีปีศาจทั้งหลายมาสิงสถิตอยู่ที่นี่ อ๋อ เอาละครับ
นั่นแหละ
ตอนนี้เราก็ขอขอบคุณคุณลุง ลุงไกรวันดีใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ เอาละครับ ก็อย่างที่รู้ๆ กันนะครับ หากไม่เชื่อก็ไม่ควรจะลบหลู่จะดีกว่านะครับ และกลับมาพบกับผมใหม่ในสิ่งที่คุณอยากรู้คุณต้องสืบ กับรายการสงสัยสืบ ขอบคุณครับ
ปู่คัทนามคู่บ้าน ไม้ยางใหญ่คู่เมือง เลื่องลือบุญบั้งไฟ ศูนย์ร่วมใจนางเทียม เปี่ยมพลังสามัคคี ถิ่นนี้คือหาดกวน
นี่ก็เป็นอีกสถานที่ที่หนึ่งที่มีวิวสวย เรียบร้อยไปด้วยธรรมชาติ เรียบร้อย อีหยังเรียบร้อยวะ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เอา ฮะ
ศาลอยู่ที่ไหน
ไปเลย ไปเลย เอาเลย เอาเลย
เขยหรือว่ามาเป็นไพร่ ก็ต้องมา คุณลุงพอจะรู้ไหมครับว่าต้นตัวนี้มีอายุประมาณเท่าไหร่
2 ปี 2 ปี
ประมาณ
200 ปี
ประมาณ 200 ปีขึ้นนะครับ
พูดเลย ผมว่า 100 ปีนะ
ที่มีประมาณก็ประมาณสูงประมาณเกือบ 100 กว่าๆ เมตร กว่าเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นตอนเดือน 6 ใช่ไหมครับ จะมีการจัดงานที่นี่นะครับ เอาไว้แบบนี้ก็ได้ ก็เหมือนพวกนี้แบบน่ารัก กลายเป็นมดเลย ขอบคุณครับ
จบ จบ มึงกัด <laughs> ก่อนไง
เอาละครับ และกลับมาพบกับผม จะดีกว่านะครับ และกลับมาพบกับผมใหม่ในสิ่ง